ปีกกินรีกอค่ะทุกคน ปีกกินรีกอละ50ค่ะทุกคน ใบงามๆแบบนี้เลย ให้50ค่ะ ในกระถางนี้มี4ต้นค่ะทุกคน เอาไปทำกอได้เลยนะคะ50บาทค่ะ ค่าส่งเหมาเหมา70ค่ะ ปีกกินรี อันนี้ปีกกินรีเหมือนกันค่ะ ปีกกินรีค่ะทุกคน กอละ50ค่ะ ค่าส่งเหมาเหมา70บาทค่ะ คลิปนี้เป็นปีกกินรีค่ะ นี่ ปีกกินรีกอ50บาทค่ะ งามๆเลย นี่เลยค่ะ ปีกกินรี มีกุมภกันด้วยนะคะทุกคน มีกุมภกันด้วย อันนี้กุมภกัน50บาท อันนี้ปีกกินรี50บาท อันนี้กุมภกันอย่างดกเลยค่ะทุกคน นี่ ถ้าใครดูนานหน่อยก็ได้กอนี้ค่ะ คิดว่าถ้าใครดูเราได้นานหน่อย จะได้กอนี้50บาทน่าเอานะทุกคน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกต้นจ้ะ เนี่ย เอาไปทำกอได้เลยจ้ะ งาม กุมภกันยักษ์มีหู หูมาแล้วจ้ะนี่ หูมาแล้ว กุมภกัน อันนี้ก็กุมภกันจ้ะ ปีกินรี กุมภกันมีอยู่ กุมภกันกอนี่มีอยู่2กระถางจ้ะ กอนี่แล้วจึงสุดจ้ะ แล้วก็สหัสเดชะจ้ะ